สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ MVP AUTO ศูนย์ แปด วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเรือรบรุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพเรือไทย เรือที่ถูกออกแบบให้ทันสมัยแข็งแกร่งและพร้อมรับมือทุกภารกิจทางทะเล นี่คือเรือหลวงไพล่อชุมพรหรือ HTMS Phlai Chumphon เรือที่เป็นมากกว่ายานพาหนะทางทะเล เพราะมันคือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาทางทหารและอธิปไตยทางทะเลของประเทศไทย ชื่อไพล่อชุมพร มาจากชื่อของวีรบุรุษในประวัติศาสตร์ไทย ผู้กล้าหาญและจงรักภักดีซึ่งถือเป็นการสืบทอดเกียรติภูมิและจิตวิญญาณของนักรบไทยผ่านยุคสมัย โดยคำว่า HTMS ย่อมาจาก His Thai Majesty Ship หมายถึงเรือของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งใช้กับเรือรบหลักของราชนาวีไทยทุกลำ เรือหลวงไพล่อชุมพรถูกบรรจุเข้าประจำการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเป็นเรือลำที่สองในชั้น กระบี่ หรือกระบี่ Class of Patrol Vessel ต่อจากเรือหลวงกระบี่ที่เคยเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ เรือรุ่นนี้ถูกพัฒนามาจากพื้นฐานของเรือชั้น River Class ของอังกฤษโดยมีการปรับแต่งให้เหมาะสมกับภารกิจและสภาพแวดล้อมของไทยมากยิ่งขึ้น โครงการก่อสร้างเรือลำนี้ดำเนินการโดยอู่ราชนาวีกรุงเทพ ภายใต้ความร่วมมือกับบริษัท บี เอ อี System จากสหราชอาณาจักรซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทด้านกลาโหมชั้นนำของโลก การร่วมมือครั้งนี้ไม่เพียงช่วยให้ไทยได้เรือที่ทันสมัยเท่านั้น แต่ยังช่วยเสริมสร้างศักยภาพด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศอีกด้วย มาดูรายละเอียดของตัวเรือกันครับ HTMS Phlai Chumphon มีความยาวประมาณ เก้าสิบเอ็ด เมตร กว้าง สิบสาม เมตร และมีระวางขับน้ำประมาณ สองพัน ตันขนาดที่พอดีนี้ทำให้เรือมีความคล่องตัวสูงแต่ก็สามารถอยู่ทะเลได้ในระยะเวลานาน เหมาะสำหรับภารกิจที่ต้องใช้ความอดทน เช่นการลาดตระเวน การต่อต้านการลักลอบนำเข้า และการรักษาความมั่นคงทางทะเล เรือขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สอง เครื่องให้ความเร็วสูงสุดถึง ยี่สิบห้า นอต และสามารถเดินทางไกลได้กว่า ห้าพัน ไมล์ทะเล ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการลาดตระเวนในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของประเทศไทย ซึ่งมีพื้นที่ครอบคลุมอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะในทะเลอันดามันและอ่าวไทย ในด้านอาวุธประจำเรือเรือหลวงไพล่อชุมพรติดตั้งปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร โอโตเมลาร่าซูเปอร์แรพิดเป็นปืนหลักซึ่งมีอัตราการยิงเร็วและสามารถโจมตีได้ทั้งเป้าหมายทางอากาศ ผิวน้ำและบนชายฝั่งเสริมด้วยปืนกลอัตโนมัติ เอ็ม เอส ไอ Seahawk ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร สองกระบอกซึ่งมีไว้สำหรับป้องกันภัยคุกคามระยะไกล เช่นเรือเร็วหรือโดรนนอกจากนี้ยังมีปืนกลขนาดเบาเพิ่มเติม และระบบอาวุธสามารถอัปเกรดให้ติดตั้งจรวดนำวิถีในอนาคตได้อีกด้วย เรือลำนี้ไม่ได้เด่นแค่ด้านอาวุธเท่านั้น แต่ยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายทั้งผิวน้ำและทางอากาศ ระบบกล้องตรวจการแบบไฟฟ้าและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนี้เชื่อมต่อเข้ากับระบบควบคุมการรบแบบรวมศูนย์ ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วและแม่นยำในการปฏิบัติภารกิจ จุดเด่นอีกประการหนึ่งของเรือลำนี้คือดาดฟ้ารองรับการขึ้นลงของเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลาง เช่น Sikorsky เอส เจ็ดสิบหก หรือรุ่นที่ใกล้เคียงแม้จะไม่มีโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ถาวร แต่การที่สามารถรับส่งและเติมน้ำมันให้เฮลิคอปเตอร์ได้ ช่วยเพิ่มศักยภาพในการลาดตระเวนทางอากาศ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยและการลำเลียงผู้บาดเจ็บ ภายในเรือยังมีการออกแบบพื้นที่อยู่อาศัยอย่างมีประสิทธิภาพ รองรับลูกเรือประมาณ แปดสิบ นายพร้อมห้องพักห้องพยาบาลโรงอาหารและพื้นที่สันทนาการที่เอื้อต่อการปฏิบัติภารกิจระยะยาวอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ระบบอัตโนมัติในงานหลายส่วน เพื่อลดจำนวนลูกเรือที่จำเป็นลง และเพิ่มความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน ความสำคัญของเรือลำนี้ต่อประเทศไทยมีมากมาย ไม่ใช่เพียงแค่การรักษาอธิปไตยทางทะเล แต่ยังรวมถึงการต่อต้านการลักลอบนำเข้า การป้องกันการทำประมงผิดกฎหมาย การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเล รวมถึงการเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจร่วมระหว่างประเทศในภูมิภาคอาเซียน หรือกับพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น เรือหลวงไพไล่อชุมพรจึงถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของราชนาวีไทยในการพัฒนาเรือรบที่มีความทันสมัยและหลากหลายบทบาท เป็นเครื่องมือสำคัญในการป้องกันประเทศ พร้อมจะเผชิญกับความท้าทายทางทะเลในยุคใหม่ อนาคตของเรือชั้นกระบี่ยังน่าจับตามอง เพราะทางราชนาวีไทยมีแผนจะต่อเรือในชั้นนี้เพิ่มเติม และมุ่งเน้นการผลิตภายในประเทศให้มากขึ้น รวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศแบบไทยๆไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการรบเรดาร์หรือระบบสื่อสาร ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายพึ่งพาตนเองด้านความมั่นคง สุดท้ายนี้สำหรับคนไทยทั่วไปเรือหลวงไพไล่อชุมพรอาจดูเหมือนแค่เรือรบอีกลำหนึ่ง แต่ในความเป็นจริงมันคือกรอบป้องกันประเทศเฝ้าระวังและคุ้มครองทรัพยากรในทะเลที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจไทย เรือลำนี้คือด่านหน้าของความมั่นคง และเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของกองทัพเรือไทย หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MVP AUTO ศูนย์ แปด ของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับยานพาหนะสุดล้ำทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ